ครับท่านผสมยินดีตอนข้าสูู่ซองแอคาร์เซเว่นมีจะมาตำส้วมให้ท่านผสมกินทุยตำส้มให้ท่านผสมกินเนาะบางคนงงว่าตำส้มเป็นยังมันคือภาษาบันบันเหานะครับมันก็คือตังมักตำมะคุ่งนะครับครับเฮาจะเริ่มตำให้ท่านผสมกินเลยครับว่แน่้ให้ท่านผสมกินค่อยกินนะครับอย่างแรกนะครับเฮาต้องออกกระเทียมหรือว่าผักเทียมใส่ก้อนเฮาจะบ่ใส่ลายเนาะใสอันนึง กับอันนี้พอละใส่หลายมันฮื่อมักเพชรเฮาเซบ่มีมักเพชรสีแดงเนาะมันช่วงนี้มันช่วงโควิดมีสัมภาระไซสัมบันขอดใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไปโอ้คือพอละอตั้มก๊กก๊อกกอ็ยังมีทีเด็ด ก็คือพริกพงนะครับเอาให้ตายโัดพี่น้องมาลยใส่ลายโอ้ยมันไม่ใช่นี่ก็คือกระปินะครับใส่น้อยแนละ้วใส่ลายบุ้งัดมาไหน ก็ใส่แปง้งหนวดนะครับเย่าใส่น้อยหนึ่งลปลาใส่นี่ผมเคยตำซมจับเถือกหนึเถือหนึ่งเถือแรกนะครับใส่เด้อมะนาวใส่นะครับมะกอกกับ มักเลนบุมมี่นะครับโอ้โอโออมักหนาบุมมี่นำเด้อครับนี่น่าจะเป็นปะแดกนะครับเอาออไปใส่หน้อยใส่ไล่อย่ามันเข้มโอ้ท่านส้ม แต่ก้ยขาลืมใส่น้ำตาลเด้อครับมัดทัวเขามีแต่เดียวเด้อครับนี่เดียวเขาก็ใส่อันเดียวมีน้อยใส่น้อยมีหลายใส่ใส่หลายโซงนี้โซนโควิดมันสอบเครื่องนี่แะ คือสิพ่อแล้วครับตำาเข้าไปนี่เลยครับมักค้มที่เราฟักตักแล้วนะครับใส่เลยใส่มันเข้าไป สุดยอดมับตัวดินร้อยๆมันเข้าไปต่อไปเฮาก็จะมากินตำมะคุงเนาะที่ฮอกตำก๊อกก๊อกก๊อกแต่กินตำจนแล้วแล้วบัดนี้ฮอกมากินกระตับตัวโบมลายตรงนี้ ตัวนี้ก็ตบปานอะหอมอ่ะช่วงโควิดเด้ออยู่บ้านไายบ้านมั่นมีนมสำใดใส่สั่นเข่าเหนียวฮมฮักมาเด้อมาเด้อพี่นองอินตอมมะคุ้งใส่ไสด้อยู่ท่ามนัน ว่ามันคือตาบักหุ่งบ่มันก็คือบุกคือจะได้เขาตาบักฮุ่งทำว่ามันแซบบ่มันแซบบ่บแซบไล่กับแซบน้อยแหละเขากินเองเลยบ่มีไผ้ฮู้ครับอืมรบุศสารมันจะบ่ค่อยเพ็ดปันใดบเนาะเพราะว่าอันนี้บ่ามากกินเพ็ด

vâng là hoạt của đi làm sáp hơi có máy may computer mà tăng kiếng yèng hãy thử băng thêm nữa các con lay con theo tam con xe này nè nè giọt sáp cả พูติดตามก็ยังแม,ม่นห้าร้อยซับมันเป็นแบบนี้บรอสปานไม่ถูกมีการหรอวะบอกพุงน,น้องสายน้องสายผมเองนะครับที่ดื้อมากเลย

อันนี้มันเพดบอกอห้เพศปัน,นดใดนาอบเพเพศเนกินบายเดี๋ยวปิดนวเสียงบ่านอัน,นไม่เชยงอ่ะเฮ้จะอ้างไหมเอ็มก <c oughs> ตกลงมันจะกินซุดซืให้สัา Hmm. Lâm. Lâm. Ea. Ea ta e. <laughs> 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 một thua em em dạ nó dạ mùa dạ Lâm dạ mùa nó thua dạ mùa thua dạ mùa dạ thua dạ mà ta <laughs> ปัดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เดร์ดครับอืมฮะฮะฮะ nó sài nó xài bổng heo thèo mì tèo <laughs> <laughs> mì ừ. này, mình chân, mình này <laughs> dạ con, dạ con. <laughs> เนาะสบายดีท่านผู้สมเลยยังสบเลยกะตอยอาเาละอาบอืมไา่าม่อนท้ามกินบะเบน้องสายเลยจุกเอาจุกเอา

เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้คลิปนี้ฮาวซองไอ้น้องก็สิร่ากันไปเพียงเท่าน,นี้